VIGO เครื่องทนทน แล่นเป็นล้านเครื่องบ่พังครับตัวนี้ เครื่องทน เครื่องดี เครื่องเหนียวขนาดครับนะ VIGO แชมป์ 2014 ฟรีดาวน์ แต่งซิ่งด้วย แม็กใหม่ยางใหม่นะ ออกรถ 0 บาท งวดผ่อนเริ่มต้น 5,000 ชมนะ 2005 E 2014 โฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรีโวสมาร์ทแคปด้วยนะ คันนี้ยอมรับเลยว่า โอ้โห เครื่องโคตรทนเลย ใช้ดีพี่น้อง วิ่งเป็นล้านเครื่องไม่พัง ไม่ใช่ออกไปไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ วิ่งล้านหนึ่งไอ้เสมการันตีว่าไม่พังนะ ต่อให้เครื่องคูโบต้ามึงก็พังนะ มึงไม่ถ่ายน้ำมันเครื่อง <laughs> นะ ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนสายพานน้ำมันให้มันตรงรอบด้วย ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีพังรุ่นนี้ เครื่องโคตรทนเลย ฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาท ปีแรกงวดผ่อน 5,000 หลังจากนั้นผ่อน 8,000 บาทตลอดสัญญานะ สนใจจองแอดไลน์ไปที่ไลน์แอด แอดนำหน้า SEM99 ไอเสมรถซิ่ง จัดให้ครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกินวัยรุ่น แก้ว